คะเต่า
โอ้ยเต่าอันนี้แม่เต่าเหรอ เฮ้ยมันหั่นเฉาก๊วยได้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย คุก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 
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาแกะวุ้นใต้ท้องทะเลนะคะ
มาแกะเหรอคะแล้วทำได้ยังอะคะ
ทำไปแล้วค่ะ
ไหนอะคะ
นี่ค่ะ
ได้แล้วโอ้มันแข็งแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ ไหนแม่ปุ๋ยขอจับได้ไหมคะ
ค่ะ
โอ้มันแข็งจริงมันเป็นวุ้นแล้วเหรอ อันนี้คือใครทำอ่ะ
แย้มค่ะ
หนูแย้มทำเองเลยเหรอคะมองจากข้างบนเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะจะเห็นเงาเงาอยู่นะว่ามีสัตว์ใต้ท้องทะเลเยอะมากแต่ถ้าเรามองข้างล่างว้าว เยอะมากดูสิทุกคนมีปลานีโม่ปลากระเบนม้าน้ำเต่ามีพ่อมีแม่มีลูกลูกด้วยมีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยมีปลาดาว
เย้
โอ้เอ้าอันนี้3 นิ้วในมือใคร <laughs> 3 นิ้วในมือหนูแย้มแล้ววันนี้หนูแย้มจะมาทำอะไรเหรอคะมาแกะเหรอคะ
มาแกะ
อ๋อหนูแย้มจะเริ่มจากตรงไหนอะคะ
ยังต้องแบ่งครึ่งค่ะ
จะเอาครึ่งนี้
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
ไปเอามีดมาให้หน่อยสิคะ
ครึ่งให้หน่อย
โอ้ใช้มีดเลยเหรอได้เลยเพียวมีดมาเลยไปปุ๋ยจะหั่นให้
มีดเด็กนะยังขอทำได้ไหมอ่ะ
น่าหั่นจัง
ยังขอทำได้ไหมเอ่ยมีดเด็ก
เฮ้ยนะ ค่ะได้มาหรือยังคะมีดโชว์หน่อยค่ะ
เนี่ย
นี่คือมีดเด็กๆนะคะอ่ะหนูแย้มหั่นเลย
มีดเด็ก มันเบี้ยวๆอะ
เพราะว่ามันติดอะไร ติดสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลไง
เนี่ยมันติดปลายกุ้งล็อบสเตอร์
เฮ้ยหนูยิ้มจะแกะมุมนี้เลยเหรอ ว้าวน้ำทะเลกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว <laughs> และมีสัตว์ที่อยู่ข้างล่างนี่ไงหนึ่งตัวตัวที่หนึ่งนี่คือตัวอะไรเอ่ยโอ้นี่คือปลาปากแหลมยังไม่ปุ๋ยไม่รู้จักปลา
เอโอ ปลา ก็มันก็เป็นปลาเหมือนกันหมด
นี่คือตัวที่สองตัวอะไรนะตัวอะไรนะ วางให้ดูหน่อยนะโอ้ยแม่ปุ๋ยไม่รู้จักเลยถ้าใครรู้จักบอกหน่อยนะคะดูหนูยิ้มมาวางเห็นไหมอุ้ยหนูยิ้มวางให้เห็นชัดเจนมากเลย
ยังจะใช้แต่มือเลย ถ้าตายยังจะใช้แต่มือเลยค่ะ
ค่ะ โอ้เป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย น้ำแข็งสีฟ้า เย็นไหมคะหนูยิ้ม
เย็นก็เอาไปแช่เย็นมาเพิ่งหยิบออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้เลยค่ะ
เพิ่งหยิบออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้เลยเหรอคะ
อุ้ยยังรู้สึกถึงอะไรเนี่ย อ๋อปลายค่ะปลาย
เอาแล้วดู
ยังหั่นกลางไหม
โอ้ลองมาดูลองมาดูอันนี้คืออะไรเนี่ย
ปลากระเบน
ปลากระเบ
ไม่ใช่ปลากระเบนคือปลากระเบน
น โอ้ตัวอะไรนะ โอ้หนึ่งตัวที่อยู่ในนี้โอ้ม้าน้ำโดนแช่ฟรีซเลย
เอาไว้อย่างนี้เรายังจะค่อยหั่น
โอเคได้ <laughs> ทุกคนดูม้าน้ำอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในน้ำแข็งอะโอ้โหถ้าเราแบบสมมุตินะ
ฉลามสองตัวเลย
เหมือนมากเลยนะ
ฉลามกับปลากระเบน
โอ้ อีกตัวหนึ่ง
ฉลามกับปลา
เจ้าปลาฉลามกับปลากระเบ น มี
ปลา
โอ้ยนีโม่ออกมาเป็นตัวเลย
นะคะเต่า
โอ้ยเต่าอันนี้แม่เต่าเหรอ
ค่ะ
โอ้ยเต่า
ที่เหลือก็ขุดน้องออกมา
โอ้ยที่เหลือก็ขุดน้องออกมา ขุดน้องออกมาขุดน้องออกมา
ขุดนี
นี่่ ขุดน้องออกมาจากธารน้ำแข็ง ว้าวออกมาแล้วเชิญหน่อยค่ะ ปลาฉลามปลากระเบนปลากระเบนจะหลุดออกมาแล้วปลากระเบ
โอ้ฝนตก
น โอ้เหมือนสีเสื้อตัวเองเลยต้องวางที่พื้นเลยต้องวางที่ในถาดเลยค่ะเห็นชัดหมดเลยยังคะสุดท้ายหนูแย้มดูม้าน้ำโดนแช
เหมือน่หั่นเค้กเลยอะ
เหมือนหั่นเค้กเลย
เหมือนขุดฟอสซิลจากใต้น้ำ
เอ้ยใช่ใช่เหมือนขุดฟอสซิลเลยโดนสตาร์ฟอยู่ในธารน้ำแข็งและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ สำหรับของหนูยิ้มนะคะมีเต่ามีปลา
หั่นเล่นดีกว่า
กระเบนมีปลาฉลามมีปลานีโม่แล้วก็มีสัตว์อื่นๆอีกนะคะ
เหมือนหั่นเฉาก๊วยเลยอะ
เฮ้ยมันหั่นเฉาก๊วยจริงด้วย เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยมันหั่นเฉาก๊วยเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยเฮ้ยเป็นแผ่นเลยอะถ้าใส่น้ำตาลนี่กินได้แล้วนะแต่มันกินไม่ได้นะคะต่อไปเป็นของหนูแย้มแล้วหนูแย้ม หนูแย้มจะเริ่มจากตรงไหนคะ อันนี้คืออะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวให้หนูแย้มพลิกโชว์นะ ว้าวปลาหมึก <laughs> ปลาหมึก โหนี่คือก้อนใหญ่เลยหรือเปล่าคะเนี่ย เอาแล้วหนูแย้มค่อยๆแซะค่ะ โอ้ เดี๋ยวให้หนูแย้ม โชว์นะคะทุกคน ว้าว สองตัวเลยเป็นปลาวาฬค่ะแม่กับลูกนะคะ อ่ะตัวต่อไปอะไรมาลุ้นกันค่ะ
ปลาปลากระเป้าค่ะ
ว้าวหนูแย้มเห็นชัดมากปลากระเป้าน่ารักมากเลยปลากระเป้าน่ารักมากแล้วตัวนี้คือตัวอะไรให้ทาย หนูแย้มเห็นเลยเหรอจำได้ยัง
เห็น
เห็นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ค่ะ โอ้ย
โอ้ยหลุดออกมาเลยตัวนี้มันโผล่มาจากใต้น้ำเหรอ
มันเหลืออันนี้อะไรไม่รู้อยู่อันนึงอะ
ไหนอะไหนอะ
ปลาดาว
ปลาดาวปลาดาว
หั่นก่อน
เดี๋ยวแย้มหั่นค่ะ
หั่นฟินมากเลย
บุญที่เหลือนะคะเอาโมเดลสัตว์แกะออกมาแล้วเราก็สามารถมาสับสับหั่นหั่นเล่นได้นะคะ
เย้มใส่ส้มจะใส่สีเยอะไป
ว้าวหนูยิ้มฟินไหม หนูยิ้มฟินไหม
ยังทำได้ยังอ่ะ
หนูแย้มอยากจะทำแล้วล่ะคะโอเคได้เลยและตัวสุดท้ายที่ชูคอโผล่มาจากวุ้นเดี๋ยวชูคอยังไงเดี๋ยวให้หนูแย้มดูเนี่ยค่ะทุกคนมันชูคอมาอย่างนี้นะ
เอโอ
เนี่ยใต้น้ำเนี่ยชูคอเป็นอย่างนี้
ขอหน่อย
และแท้จริงแล้วอู้หนูแย้ม มันเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้ย มันเป็นอย่างนี้มันคือไส้เดือนทะเลหรือเปล่า
งูทะเลหรือเปล่าไม่ใช่งูยิ้ม
เอางูทะเล
งูทะเล
งูทะเลไม่อย่างนั้นก็ไส้เดือนทะเลถ้าแม่ปุ๋ยพูดผิดนี่ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
มันมีไส้เดือนทะเลด้วยเหรอ
น้องๆคนไหนที่รู้นี่สามารถ
หล่อหรือเปล่า
inbox ใน Facebook มาบอกแม่ปุ๋ยได้นะคะว่าตัวเนี้ยมันคือสัตว์อะไร เฮ้ยดึงออกมาได้เลยตัวที่หนึ่งคือตัวอย่างนี้นี่ตัวนี้ค่ะทุกคน
ตัวที่สอง
วูปลาปลากระเป้า
ตัวที่สามตัวที่สี่
ตัวที่สามที่สี่หลุดออกมาเมื่อกี้แล้ว
<laughs>
นี่คือปลาหมึก
ตัดแต่งโอเค
นี่เห็นชัดค่ะเห็นชัดโอ้
แม่ปุ๋ยดูสิคะตรงน้ำเนี่ยมันเป็นรอยรูปปลาเลย
มันเป็นเหมือนฟอสซิลเลยเนาะและสุด
ยังไม่ใช่สุดท้าย
กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งโอ้ดึงออกมาแล้ว
ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้
ตัวต่อไป ว้าเป็นสีฟ้าฟ้าเหมือนกันเลยปลาดาวอุ้ยแม่ลูกแม่ลูกโอ้ยโดนดึงออกมาเล
ลูกก่อนเดี๋ยวแม่ยังต้องเอาออกมาจากปากด้วย
ย
ฮะถ้าใส่อ๋อ
มันไหลเข้าไป
หนูแย้มใส่อะไรนะหนูแย้มใส่ผงวุ้นลงไปด้วย
เดี๋ยวดูนะที่หนูแย้มบอกว่าดึงออกมาจากปากยังไงนะคะ หั่นหั่นหั่น ผงวุ้นอยู่ในปากปลา
ไม่อยู่ในตัวเลยค่ะ
ในตัวเลยทุกคนดู
ใช้มีดควัดออกมา
ออกมา
โอ้ยเป็นรูปปลาวาฬ
ออกมา ออกมา
เป็นรูปนั้นเลยอ่ะ
ออกมาแล้วเอาออกมา ขายออกมาเจ้าปลาวาฬขายออกมา ขายวุ้นออกมา
เหลือตรงก้น <laughs> แต่ก็เอาเลยค่ะ หมดแล้ว
นี่ไง ด้วยความที่มันอ้าปากนะคะวุ้นก็เลยเข้าไปอยู่ข้างใน
หั่น เล่นสนุก ไม่ค่ะเย็บเป็นคนใส่ค่ะเพราะไม่งั้นมันจะลอย
ทั้งหมด ประมาณนี้นะคะของหนูแย้มใครรู้จักปลาอะไรบ้างบอกแม่ปุ๋ยนะคะแม่ปุ๋ยรู้จักปลาปลากระเป้า
แล้วก็สับๆไปสิ ปลาวาฬ
ปลาวาฬ
กุ้งล็อบสเตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์ปลาหมึกยักษ์ปลาดา
ไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์
ว ปลาแหลมๆนี่แม่ปุ๋ยไม่รู้จักเลยใครรู้จักบอกแม่ปุ๋ยเนี่ยนะคะทักมาใน inbox Facebook ก็ได้ค่ะโอ้หนูแย้มตับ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 
ปลาปากแหลม ยังว่าปลาปาก ต้นใหญ่สุดก็หั่นเหมือน้เฉาก๊วยดี
โอ หั่นเหมือนชาว
หั่นเหมือนเพื่อนอ่ะสนุกแล้วก็เอามาสับทีหลัง
โอ้
ไม่หั่นอย่างเงี้ยหั่นอย่างนี้แล้วก็หั่นเว้นเว้น
ตับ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  เขารู้ละเขารู้ละ มันคือวุ้นนั่นเองค่ะแต่แม่ปุ๋ยวุ้นที่เราทานนี่แหละค่ะแต่แม่ปุ๋ยไม่ได้เติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ
มีชิ้นใหญ่ ถ้าเติมน้ำตาลนี่กินได้
กลายเป็นของที่กินได้เลยโอ้ยฟินมากเลยทุกคนมันเย็นนะ
จะเละเลย
แม่ปุ๋ยจับดูนะอุ้ยทุกคนฟินมาก
เย็นมาก
ขออนุญาตจับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตามสบายเลย
แม่ปุ๋ยขอบีบได้ไหมคะ
ได้ ยิ่งบีบยิ่งดี อู้
อุ้ยเจ๋ง ทุกคน อุ้ยดูมือแม่ปุ๋ยมันต้องหงายมืออย่างนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะเห็นใช่ไหมคะเห็นมือแม่ปุ๋ยอ่ะ
แย้ฝากสัตว์ทะเลหน่อยดิ
นี่
จับเข้าไปนะ
เย็นจริงเย็นจัง
เราจะเล่นมันหนูยิ้มได้
โอ้ยมือเปื้อนหมดแล้ว เป็นยังไงบ้างเล่นกันฟินเลยใช่ไหมคะ โอ้หนูยิ้มของหนูยิ้มมันเหมือนอะไรรู้ไหมตอนนั้นที่เราเคยเล่นบ่อยๆอ่ะ อ๋อเป็นเหมือนแบบวุ้นที่เราเอาอาบอะ บาสอะไรสักอย่างนี่แหละ
บ้านบอม
ไม่ใช่ ตอนนั้นที่ยิ้มแย้มเคยถ่ายคลิปด้วยนะตอนเด็กๆอ่ะ
เย็นจัง
เป็นผงอ่ะ เฮ้ย มือหายไปไหนเนี่ยหนูแย้ม
อ๋อหิมะปลอม เย็นเหมือนหิมะเลย
โอ้หนูแย้มมืออยู่ไหน โอ้
อุ้ย
ย แล้วสัตว์ทะเล มาดำน้ำต่อ นี่
ขอสัตว์นิดหน่อย
นี่จะลงไปเลยคุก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 
ยำสัตว์ทะเล
ยำสัตว์ทะเล คุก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  ยำสัตว์ทะเล อากาศร้อนๆแบบนี้
ธง
โอ้ธงปาก ปักลงไปเลยโชว์แต่หาง
ปิ้ง
อากาศร้อนๆแบบนี้เย็นเล่นวุ้นเย็นๆแบบนี้ฟินมากๆเลยนะคะทุกคนปิ้งปุ้ง
ปัง เอาสัตว์ทะเลออกดีกว่า
เอาวางด้านข้างก่อนก็ได้ค่ะหนูแย้มเอาวุ้นใส่เข้าไปในปากของปลาวาฬเหมือนเดิมเหรอคะเนี่ย
ทำไมแล้วจะเอาออกตั้งแต่แรกทำไม
เอามาแบบทำให้มันเละตุ้มเป๊ะใช่ไหมเหมือนไส้กรอกยัดไส้อะ ลงไปแล้ว เต็มแล้ว
ยังไม่เต็ม
เอาอีกตัวเข้าไปในปาก เหมือนปลาวาฬกำลังจะกัดกินปลา
เรียบร้อย
นี่
มันไม่ยอมเหลว
เราจะต้องใช้มือของเราค่ะขยำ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  นั่นแหละนั่นแหละแม่ปุ๋ยจะพาไปดูใกล้ๆนะ
ยิ้มจะทำจนกว่า
บีบ ปรุดออกมาเลย ปรุดออกมาเลยออกมาระหว่างมือเลย นี่ใครนะคะที่อยากจะลองเล่นลองทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็ลองไปหาซื้อผงวุ้นมานะคะแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ต้มผงวุ้นให้นะคะเติมสีผสมอาหารคือสีฟ้าลงไปแล้วก็เอาโมเดลสัตว์ทะเลหย่อนลงไปนะคะ
จะเติมสีอะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ค่ะถ้าเราอยากเป็นน้ำทะเลก็เติมสีฟ้านะคะก็เอาไปแช่ช่องธรรมดานะคะแล้วก็รอให้มันแข็งตัวมันเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็เอามาเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ถ้าอยากได้สีใสก็ไม่ต้องใส่สี แล้วถ้าเอาแช่ช่องฟรีซล่ะ
มันก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งเลย สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย